นี่ถ้าเรา <laughs> พร้อมใจกันอยู่ไปถึง <laughs> อีกอสงไขยเศษเท่านั้นนี่นะจ๊ะ เราก็จะเจอพระองค์ท่านเลย พระศรีอริยเมตไตร นี่เนาะ <laughs> น่าจะอยู่พร้อมกันเนาะ <laughs> ร่วมมือกันหน่อยนะ <laughs> ช่วยหายใจหน่อย <laughs> ห้ามหยุดหายใจ <laughs> ก็ทำง่ายๆแค่นั้นเอง <laughs> ช่วยหายใจแค่นั้นแหละง่ายนิดเดียว <laughs> ไม่ต้องทวนนะจ๊ะ เราลุยไปเลย นี่เราผ่านมาแล้ว179ภาพ นี่ภาพที่180 <laughs> เมื่อพระอาทิตตพราหมณ์บรมโพธิสัตว์ อาทิตตพราหมณ์ท่านบวชแล้วนะจ๊ะ เหมือนพระมหาบุรุษอะไรอย่างนั้นแหละ หรือพระศรีอริยเมตไตร ทรงทำภัตกิจเสร็จแล้ว คือพระนางจันทมุขี พรหมณีใช่ไหมจ๊ะ นำ มัทุปยาตมา ถวายท่านนะ พระองค์หลังจากทรงทำภัตกิจเสร็จแล้วพระองค์ก็จะเสด็จไปตามหนทางที่เหล่าเทวดา ได้ประดับตกแต่งเอาไว้อย่างวิจิตรงดงาม เพื่อจะนำพาพระองค์ไปสู่สถานที่สำคัญแห่งหนึ่ง นั่นคือบริเวณใต้ต้นมหาโพธิพฤกษ์ คือต้นไม้คู่บุญบารมีของท่าน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ที่จะใช้เป็นโพธิบัลลังก์ ในการตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ นี่ถึงเรียกว่าต้นมหาโพธิพฤกษ์โพพฤกษ์ ซึ่งในยุคนั้นคือต้นกากระทิง แต่ยุคของเราเนี่ยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้นี่ อัสสัตถพฤกษ์ นี่นะจ๊ะ คือใบมันคงแตกต่างกันนะ ซึ่งจะเป็นสถานที่ที่พระองค์จะใช้เป็นที่ประทับในการตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง นี่เนาะ ไม่ทราบว่าท่านประจนมารหรือเปล่านะ มีไหมลูกมีกล่าวไหม
ของยุคนี้
ของ พระศรีอริยเมตไตรเนี่ย
มีมีครับ
มีเนาะ แต่ในนี้บอกแล้วบอกไม่ทราบนะ เมื่อชิตพรามบรมโพธิสัตว์หรือพระศรีอริยเมตไตร ทรงออกบวชดำรงเพศสมณะแล้ว พระนางจันทมุขีเทวี ก็จะนำมาข้าววัตถุปยาตมีโอชารสดังอาหารที่มาน้อมถวายแด่พระองค์ในการนั้นอ้าว ถวายไปเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะ ทำไมมาต่อเงี้ย ถวายไปแล้วนี่ เลยงง มันตัดต่อหนัง สำหรับลักษณะของต้นมหาโพธิพฤกษ์ ซึ่งในยุคนั้นคือต้นกากระทิง ที่พระองค์จะใช้เป็นที่ประทับในการตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น จะมีขนาดลำต้นที่สูงจากพื้นไปถึง คาคบ ราว120ศอกหรือ60เมตร เรานึกถึงมหาธรรมกายเจดีย์ที่สูง 32.4 324 3.32.4 เมตร นึกไปอีกเท่าอ่ะ จากคาคบไปจรดถึงยอดสูงอีกราว120ศอก หรือ60เมตร ถ้ารวมความสูงจากพื้นไปจรดถึงปลายยอด ต้นมหาโพธิพฤกษ์จะสูงถึง240ศอก หรือ120เมตรเลยทีเดียว นี่นะ อย่าลืมยุคนั้นเป็นยุคคนมีบุญมาเกิด ทั้งหมด สั่งสมบารมีตามพระศรีอริยเมตไตรมา ไม่ว่าจะเจอพระองค์หรือไม่เจอก็ตาม และก็พระองค์เป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประเภทวิริยะธิกาพระเจ้า ที่ใช้เวลาสร้างบารมีถึง80ประสงค์ไขแสนมหากัป นี่เนาะ สูงถึง120เมตร หรือ4เท่าของมหาธรรมกายเจดีย์ เอามาซ้อนกันสิ4ชั้น4มหาธรรมกายเจดีย์ซ้อนๆกัน นอกจากลำต้นจะมีความยาวถึง240เมตรนี่ก็เป็นภาพสมมุติเอานะจ๊ะ กิ่งของต้นมหาโพธิ์พฤกษ์ ซึ่งยุคนั้นคือต้นกากระทิง ยังมีขนาดที่ใหญ่โตและแผ่ไปเป็นวงกว้าง โดยกิ่งหลักๆจะมีอยู่ทั้งหมด4กิ่ง ซึ่งแต่ละกิ่งจะทอดยาวออกไปในทิศทั้งสี่ เหนือใต้ออกตกโดยจะมีความยาวกิ่งละ120ศอกหรือ60เมตร โอ้ ยาวเด้อ ส่วนใบนี่ตามตำราเขาว่างั้นนะ ส่วนใบของต้นมหาโพธิพฤกษ์ หรือต้นกากะทิง จะมีสีสดเขียวอยู่เป็นนิด ไม่มีหดเหี่ยว อีกทั้งดอกและเกสรจะส่งกลิ่นหอมฟุ้งขจรกระจาย ไปไกลถึง500 โยชน์ หรือประมาณ 8,000 กิโลเมตร เรียก <laughs> อย่าลืม ยุคนั้นทั้งโลกเขามีบุญกัน พระเจ้าสังฆบรมจักรพรรดิบังเกิดขึ้นปกครองทวีปทั้งสี่ โลกสี่ใบ นี่นะจ๊ะ ผู้มีบุญทั้งนั้น เจ้าแค่นี้ก็นิดเดียว เรียกได้ว่าส่งกลิ่นหอมไปค่อนโลกเลยทีเดียว นี่นะที่จริงต้องคลุมโลกเลยนี่ ค่อนโลก แล้วก็พระเจ้าสังฆบรมจักรพรรดิ อยู่ในยุคเดียวกับ พระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้านี่สิ แล้วผู้มีบุญตามมาอีกยุคนั้นคล้ายสวรรค์ นี่นะจ๊ะ ขนาดนี้เรื่องเล็กจ้ะ นี่นะแต่ใหญ่สำหรับยุคนี้ และสำหรับเรา ที่เรานึกไม่ออกเพราะเรามาอยู่ในยุคปลายกับไขลงสุดๆ นี่เนาะ นี่เกือบจะสุดแล้วเลยเนี่ย พอถึง สุดสุดสุดทนแล้วนี่นะ ก็หมดยุค มืด สู่โลกยุคใหม่ เป็นยุคสว่าง นอกจากจะมีลำต้นที่สูงใหญ่มีใบที่เขียวสดอยู่เป็นนิด แล้วก็มีดอกที่หอมฟุ้งกระจรกระจายไปไกลมากๆแล้ว บริเวณโดยรอบของต้นมหาโพธิพฤกษ์ หรือต้นกากะทิงในยุคนั้น ยังจะมีทรายสีขาว ประดุจแก้วเจรไน เนื้อละเอียดที่สะท้อนแสงมอบมอบแมบแมบ ระยิบระยับจับตา นะจ๊ะ แต่ไม่จ้าตานะ ราวกับแสงของเพชรและแสงของพลอยผสมกัน คือดูตาแต่ไม่ดีตา นี่นะจ๊ะแสงเพชรมันจะดีดลุยตา แต่ถ้าเพชรผสมพลอยแล้วก็พอดี นี่เนาะ เรียงรายเป็นปริมณฑล หรือเป็นวงกลมเลย อยู่โดยรอบ ซึ่งจะมีรัศมียาวถึงครึ่งโยชน์ หรือเท่ากับ8 กิโลเมตร รัศมีนะจ๊ะ นี่พื้นซอย นี่เนาะ <laughs> แต่ไม่ใช่ทะเลทรายนะ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ในยุคของคนมีบุญ นี่นะ ที่จะทำให้ต้นโพพฤกษ์หรือต้นกระทิงในยุคนั้นเด่น เป็นสง่า นี่จ้ะ เหมือนแหวนที่ล้อมด้วยเพชร พลอยอะไรอย่างนี้นี่ไง นึกออกไหม คล้ายๆเป็นเครื่องประดับ จริงมอบมอบแมบแมบ ระยิบระยับนี่นะ